ดาวมยุรีสำหรับคนที่เป็นนักฟังเพลงลูกทุ่ง สักเมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมา ก็จะต้องรู้จักเธออย่างแน่นอน แต่ถ้าถามเด็กยุคนี้ก็อาจจะไม่รู้จัก ดาวมยุรี จะโด่งดังในยุคเดียวกันกับอาภาพรนครสวรรค์ ยิ่งยงยอดบัวงาม ซึ่งดาวมยุรี จะมีเพลงที่โด่งดังเพียงไม่กี่เพลงเท่านั้น ดาวมยุรี เธอขึ้นชื่อเรื่องตัวแม่ด้านศัลยกรรม ซึ่งเธอทำศัลยกรรมมาเยอะมาก ตลอดระยะเวลาที่ทำหน้ามา เธอเจอแต่ศัลยกรรมทำพิษ ทั้งหน้าบวม หน้าเบี้ยว เจอฉีดซิลิโคนเถื่อน ซึ่งก็มีผลกับใบหน้าของเธอเป็นอย่างมาก เธอโดนแซะ โดนว่าต่างๆ นานา อย่างเช่น หน้ามนุษย์ต่างดาว หน้าผี หน้าเน่า มีอยู่ช่วงหนึ่งหน้าเบี้ยวผิดรูปไปเลย ซึ่งเธอเองก็ทนกับคำพูดเหล่านั้นไม่ได้ บางครั้งก็ร้องไห้ เธอต้องทนกับคำดูถูก เรื่องใบหน้ามานานกว่า 25-26 ปีทำให้ส่งผลเสียต่อการทำงาน ใช้ชีวิตลำบาก จนปัจจุบันใบหน้าของเธอก็สวย ดูดีแล้ว กว่าจะกลับมาสวยเป็นปกติอีกครั้ง ใช้เวลาถึง 20 กว่าปี ปัจจุบันดาวมยุรีก็ได้ตัดสินใจเปิดลงทุนเปิดคลินิกเสริมความงาม ชื่อเซนคลินิก สาขาเสนาเซ็นเตอร์ ไร่ BTS รัชโยธิน สำหรับประวัติและเรื่องราวของเธอ ดาวมยุรี เธอมีชื่อจริงว่า มยุรีพันธนาม ชื่อเล่น ดาว เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพศ 2512 ปัจจุบันอายุ 56 ปี เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างจน เกิดที่ตำบลบ้านนารายใหญ่ อำเภอสนางคนนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายสมบูรณ์ และนางเสวยพันธนาม สำหรับประวัติการศึกษาตรงนี้ไม่มีข้อมูลเลย ว่าเธอเรียนจบอะไร เรียนที่ไหน พอเริ่มโตเป็นสาวก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ซึ่งเธอก็ผ่านงานมาแล้วหลายงาน ส่วนมากก็จะเป็นคนใช้อยู่บ้านของคนรวย ดาวมยุรี เธอเป็นคนที่ชื่นชอบการร้องรำทำเพลง แล้วเสียงของเธอก็ดี ต่อมาเธอก็มีโอกาสได้เข้าสู่วงการเพลง เมื่อปีพศ 2535 สำหรับผลงานเพลงชุดแรกก็คือชุด เปรี้ยวหวานอีสานซิ่ง แต่ก็ยังไม่โด่งดังเท่าที่ควร หลังจากนั้นเธอก็ได้ออกผลงานเพลงตามมาอีกหลายชุด แต่ที่มาโด่งดังสุดๆ ก็มาจากผลงานเพลงชุด มีเมียแล้วไม่เอา สำหรับเพลงที่โด่งดังก็คือเพลงมีเมียแล้วไม่เอา หลังจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังตามมาอีกหลายเพลง ในช่วงนี้เธอก็ได้มีผลงานทางด้านการแสดงละครออกมาอีกประมาณ 5-6 เรื่อง ก็คือเรื่อง จันกระจ่างที่กลางทุ่ง เรื่องรักข้ามภพ เรื่องราชินีหมอลำ เป็นต้น เธอมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เพียงสองเรื่องเท่านั้น ก็คือเรื่องมนต์เพลงลูกทุ่ง FM เรื่องรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน ปัจจุบันดาวมยุรีไม่ได้ผลิตผลงานเพลงออกมาอีกเลย แต่เธอก็ยังคงมีงานรับเชิญไปร้องเพลงอยู่ ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขดี พอมีเวลาว่างก็ไปทำบุญ แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับชีวิตครอบครัว เธอแต่งงานแล้ว มีลูกสาวหนึ่งคน ปัจจุบันเธอก็ได้เลิกลากับสามี ตอนนี้ก็โสด